พ่อคุณเองอ้ลไม่ใช่พ่อใช่มใช่พ่อมงเป็นส่ท้ายีกทีมันไม่ใช่ลูกคุไม่ใช่พ่อกูจะอยู่กับพ่อไรลูกไอ้านีลนพ่อสึงมึงไอ้ไม่ได้เลวไอ้ไอ้ท้าน่งมอ

สิน่านาีที่เราพลาดเรียงาลูกนั้นเลือกผูข้าพ่อเ่อ้าพเอเป็นผูก่อขที่เกิดยุคครับเพี่อนจงมาต่อติเสมนแลอดี้ ทยากอกอันนี้ชีวิตจเปลี่ยนไปมึงฆ่าพ่อเอย่าแล<ป>้วลูกกลับไปอยู่กับพ่อรูกจะตายต่ออยู่อ่ะชดใี่ใหแกลงกรรมลงกันพีน่้องชดใช้้ว อวเลยออยาดลยวะหยาลลูกน้องปด้อฟก็พอราะฮาร์ดเล่หัใจตุชีวิต้ลยหมดเวลาทัการแสดงกับพี่น้อง